นี้หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ดอกที่สี่ สี่ดอกจ้า ตะมุตะมุตะมิกำลังดันฟืน
นี่นะจ๊ะ แต่ไม่เอานะจ๊ะ ท้องมันเหลืองแล้วก็โดนแมงกัดนะจ๊ะ นี่ อุ๊ย นี่ ท้องขาวๆ จะเอาแต่แบบนี้นะจ๊ะ ไปตากแห้งนะจ๊ะ นู่นเห็นไหม นี่ โอ้ นี่ท้องเหลือง อันนี้ก็เหลือง เอาวะนี่เจ๊นะ เอาวะ
บ่ เอาโลดตัวนั้น
<laughs> มันท้องเหลืองนี่บ่มักนะ
เบอร์ 2 เบอร์ 3 มัน
เบอร์ 2 นี่ เอาท้องขาวๆ แบบนี้นะจ๊ะ วางไว้ก่อน ก็นี่ นี่นะ เราไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยนะจ๊ะ เราก็เลยต้องถือเองเดินเองนะจ๊ะ นี่ ถ้าอยู่มันก็จะอยู่ใกล้กันนะคะ นู่น ใส่ นี่ ดู เสียงหายใจหอบจริง หอบเลยนะจ๊ะ ดูดู ไปต่อ ไปต่อ อุ้ย นี่ โอ้ย หัวหลุด หามันนี่ หัวหลุด นี่อีกดอกหนึ่ง ตะมุติมิ เป็นแดะ อุ้ย น่ารัก นี่ ข้างทางรถไถนั่น น่ารัก คุปุกิปิ นี่ มักหลายนำทางรถไถนี่ อันนี้ขามันงาม สะออนขามัน